จังหวัดชลบุรีจากกรณีที่กลุ่มชายฉกรรจ์ขี่รถจักรยานยนต์ตามทุบรถกลุ่มคาร์ม็อบไล่บิ๊กตู่ คืบหน้าล่าสุด กลุ่มชายฉกรรจ์พร้อมทนายเข้ามอบตัวพร้อมขอโทษคู่กรณีอ้างไม่พอใจคิดว่าจะมาใส่ร้ายบิ๊กตู่ที่กลุ่มตนเองรัก ความคืบหน้ากรณีกลุ่มแรงงานสัมพันธ์คาร์ม็อบไล่บิ๊กตู่ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ไล่ทุบรถพังยับเยินห้าคันด้านพันตำรวจเอกเอกภาพอินทวิวัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีในฐานะโฆษกตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีชี้แจงว่า ตามที่มีการเชิญชวนผ่านสื่อโซเชียลให้ประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมคาร์ม็อบของกลุ่มพัฒนาแรงงานสัมพันธ์ตะวันออกเนื่องในวาระครบรอบแปดปีของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยมีจุดประสงค์นั้นก็เพื่อไปยื่นหนังสือคัดค้านร่างปรับปรุงพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ ฉบับคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งกลุ่มคาร์ม็อบมีการนัดหมายรวมตัวเริ่มเคลื่อนขบวนจากอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมโดยมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่ทำการพรรคพลังประชารัฐ สำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี และต่อมาเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา ของวันเดียวกันขณะที่คาร์ม็อบกลุ่มพัฒนาแรงงานสัมพันธ์ได้ตะวันออก ขณะที่คาร์ม็อบกลุ่มพัฒนาแรงงานสัมพันธ์ตะวันออกทำกิจกรรมผ่านมาถึงบริเวณหน้าโรงน้ำปลาจิวหวดถนนบางแสนอ่างศิลาตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ได้มีกลุ่มรถจักรยานยนต์เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นผู้ขับขี่จำนวนประมาณสามสิบคันได้ใช้ของแข็งลักษณะคล้ายไม้กอล์ฟทุบตีกระจกรถยนต์ที่มาร่วมกิจกรรมคาร์ม็อบ จนรถยนต์ได้รับความเสียหายจำนวนหลายคัน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากนั้นกลุ่มรถจักรยานยนต์ดังกล่าวได้พากันหลบหนีไปซึ่งนายจิรันเพตราอายุ ยี่สิบแปด ปีผู้เข้าร่วมขบวนแรงงานสัมพันธ์ได้เล่าว่าตนและกลุ่มสัมพันธ์แรงงานได้เป็นตัวแทนขับเคลื่อนเดินทางมามอบหนังสือร้องเรียนกับสสสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อยื่นไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีถึงการขอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในระหว่างทางนั้นได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์ขี่รถจักรยานยนต์มาเป็นกลุ่มไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซ้อนสามมาทุกคัน และมาประมาณสามสิบคันพร้อมอาวุธครบมือ เป็นไม้เบสบอลและไม้กอล์ฟกับก้อนหินได้เข้ามาทำร้ายและทุบรถในขบวนพังไปห้าคัน ตนก็ไม่ทราบว่ากลุ่มชายฉกรรจ์นั้นเป็นใครมาจากไหนหรือมีการจ้างมาป่วนหรือเปล่าถึงได้กล้าทำแบบนี้ตนจึงอยากให้ตำรวจล่าตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว ความคืบหน้าล่าสุดที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการติดต่อจากทางทนายความของกลุ่มผู้ก่อเหตุเพื่อติดต่อพาเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทั้งหมด สิบสาม คนพร้อมรถจักรยานยนต์ หก คัน คือสกูปปี้ดำ หนึ่ง คัน เวสป้า หนึ่ง คัน นะครับ แล้วก็อีกอื่นๆนะครับ โดยที่ ไม่มีการติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งหมดได้ให้ทนายพาเข้ามอบตัวและไม่ขอเปิดเผยข้อมูลใดๆทั้งสิ้น จากการสอบถามนายชัยยางกูลธรรมพร อายุ หกสิบหก ปีเจ้าของรถแห่นำขบวนที่ได้รับความเสียหายเปิดเผยว่าตนไม่เอาความแล้วและวันนี้ได้มาถอนแจ้งความพร้อมกับให้โอกาสผู้ก่อเหตุทั้งหมดเพราะทางผู้ก่อเหตุบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดหาว่าตนมาใส่ร้ายบิ๊กตู่ซึ่งเป็นบุคคลที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเคารพรักและทั้งหมดได้รับสารภาพว่าไม่ได้เตรียมการมาแต่อย่างใดแต่มาเจออุปกรณ์และอาวุธข้างทางจึงได้ลงมือก่อเหตุดังกล่าวเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปรับตามกฎหมายพระราชบัญญัติจราจรไปแล้วโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่สวมหมวกกันน็อกและได้แจ้งข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News ยี่สิบสี่ วิสารชลบุรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน